ได้งินก่าเว้าหอง่อยคนจับเจ้าชีวิตของผู้เท่ามีมือสิสวงใจนกขาว้อยกิ่งไม่เอื้นมูผู้มัน Song ta yai thầm na luộc bò má, ôi lẽ sắm. Ôi non nai cắt tanh nhu ho hôn dính the. กะตันยูวุ้นจิงแทแต่ว่าต่ำกันแ่ปู่เท่าจังบอยู่ตายน้ำปุ้ยอีตู่กับการของไทยเลี้ยงลูกไว้กินเนื้อกินแห้งคอยตะดมดมแห่งแต่แดงยังน้อยหนีไปจ่อยไปคายห้อยยังไงพู่เท้ากำบมกไทยไพ่บ่ก้อยานไทยรับไล่เนื้อเหี้วนางยันถึงร่างกายสงสัรนแต่ใจภาเก่าพากันเจ้าจนลังพดลังคงลงกันคำมาเกี่ยวพอเล่าเผ่าใซน์นับอซูซชาแกแล้วทงคือกันสองกต่ยายลำพันธแต่น้ำลูกไซโก ปาโตลวัสนาเฮานี้บ่มีแนวดีมีแต่เจ็บแต่แค้นเลี้ยงลูกลาวสิได้กินแห้งบ่ปีกากาแข็งบ่ใครหฮงบ่ป็นญาณพออยู่พีลรกินน้ำแต่น้ำตาลูกบ่กินโซดากินโซลากากรวงนี่บ่ลวัสนาของดวงพอจะตายหายสวงแต่บ่ทันเมดกรรมเลิดงานจนนาเลยนาดำมีแต่ทำกับทำบ่ได้เศา้าจากวันเท่าจนบ่ได้ใส่ยาสุพรรณต้องมาบุกมาดันละสองคนกับยายเลี้ยงลูกสาระซำใหญ่ซำสางพันนี่ไปหลับจางอย่างนาบ่อาย เกิดมาเสียศาสตร์เซิงใส่ซิมมันซองตาใหญ่ต้องมจมมัมมัมกลมละเว้าละสองคนก็จมความละเว้าละสองคนก็จมมาคมคืนแต่นอพอจย่หมุดลงตมคมละคมมองเบิ้งทางย่าสังมาซูนซาไลแม่ยายเมียเขาพากันเบาถึงหัวถึงยิมย้ายพันยิมแข่าเหี่ยวละโซ่เงือกสงมา กอดมัดก้าจนลังคดลงแกงจนว่าตาเวียนแดงเงยและงอหละงยามโลกกาจนดึงว่าสันจนว่าใครสะบัดยั่งสู่บ่ถอยลูกมีจ้อยเบ่เห็นด้วยขึ้นมาเรียกมันกำกันว่าจะมาเป็นแนวนี้เบิ่งตีละคำไต่บานพี่ตะลูกตหลานก็บ่คือจักคนเลี้ยงลูกใหญ่เป็นโตเป็นต้นเลี้ยงให้มันเป็นคนมันยังไปเทบาดาพอยุบันมันบอกให้ไปนะมันมนบอกภาสาละบอกว่าน่าอย่ากวนว่าวันใดมีสมบัติจำนวนบัดมูกินเรามาสวนจับเขวา้กับพวกพัง กินเราเหล่าถามมาเต้คนดังโอ้ยจะเป็นคอยสั่งมันเวาวอยากวาสาบอกสอนเป็นมือเคสสำนักความผิดปทบินงานสิ้านี่ลงในไทยบักเทาเราบักเทาเฮ็ดไว้ก็มาย่ำได้จอบไปไข่เอาเงินบอกไมนาจนได้เก็บน้ำใ้เสริงบักเทาเคยเขิงก็เปิ้นกรขดาลูกสายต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 ายลูกไทบานทั้งหลายคือลูกใสควอมเปนนองขอเพียงนี้เตือนที่สาวนมย้ายพ่อแม่ขุมแนวนี้บอดี คำเขานี้เป็นที่เตือนใจขอจำเอาไปผิดจารณาบ้างผิดจารณาบ้าง